สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงอีกด้านหนึ่งของดาวพระพฤหัสบดี เมื่อได้โคจรมาเป็นราชาโชคแบบนี้แล้ว หลายๆคนหลายๆลัคนาราศีก็คาดหวังค่ะ ว่าลัคนาราศีของตัวเองนั้นจะได้รับผลจะได้รับประโยชน์ หรือตัวคุณเองนั้นจะมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ในคลิปวิดีโอนี้นะคะสมัยก็ต้องขอมาชี้แจงแบบนี้ค่ะว่า แน่นอนค่ะ ดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ จะให้คุณให้ประโยชน์แก่ทุกๆลัคนาราศีและยิ่งได้ตำแหน่งที่ดีอย่างราชาโชคครั้งนี้ ย่อมส่งผลดีอย่างแน่นอน แต่เหรียญก็มีสองด้านค่ะในเมื่อดาวสามารถที่จะให้คุณให้ประโยชน์ดีแล้ว ดาวก็สามารถที่จะให้โทษหรือจะให้มุมในเชิงลบได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าชาวมีนจะต้องระมัดระวังในด้านใดในแง่ใดบ้าง หลังจากที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาเป็นราชาโชคในครั้งนี้ อิทธิพลที่คุณจะต้องระมัดระวังในเชิงลบจะมีอะไรเรามาฟังกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณค่ะ และอีกภพเรือนหนึ่งของดาวพระพฤหัสนั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณค่ะ ในแง่ดีชาวลัคนาราศีมีนหลายๆท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วว่าตัวคุณจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินการทอง หยิบจับทำสิ่งใดก็มีเกณฑ์สำเร็จ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนั่นเองค่ะ ส่วนในแง่ที่คุณจะต้องระมัดระวัง เพราะดาวพระพฤหัสแม้จะเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ แม้จะเป็นดาวที่ให้คุณให้ประโยชน์มากกว่าด้านเสีย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้โทษเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเลยนะคะ ประการแรกเลยค่ะ เรื่องของการทำบุญกับคนทำคุณกับคนประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนต้องเตือนคุณแบบนี้ค่ะ อย่าคาดหวัง ใครที่คุณเคยช่วยเหลือ ใครที่คุณเคยให้การสนับสนุนเกื้อกูล อย่าหวังนะคะต้องใช้คำนี้เลยนะ มันอาจจะดูเป็นคำที่แรงไป แต่ว่าไม่อยากจะให้คุณคาดหวังค่ะ ว่าเขาจะต้องตอบแทนคุณ ว่าเขาจะต้องทำดีกับคุณ คือสมัยอยากจะบอกชาวลัคนาราศีมีนอย่างนี้ค่ะว่าหลายๆคนนะคะที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีจิตใจที่ดีอ่อนโยนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนจิตใจดีตรงนี้ ก็เลยทำให้อาจจะมีหลายๆคนเข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ ซึ่งชาวมีนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเมื่อเราช่วยเขาแล้ว เขาก็ต้องช่วยเรากลับบ้างในยามที่เรามีปัญหา เมื่อเราได้ช่วยเขาแล้ว เขาก็ต้องทำดีกับเราบ้าง หรือตอบแทนเราบ้าง ตรงนี้สมัยถึงอยากจะเตือนชาวมีนว่าอย่าคาดหวังผลตอบแทนค่ะไม่ว่าคุณจะช่วยใครมากหรือน้อยก็ตามไม่ว่าเขาจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนสนิทลูกหลานอะไรก็ตามในระยะนี้ไม่ควรที่จะคาดหวังผลค่ะเพราะอาจจะเป็นช่วงที่คุณทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้นนั่นเองต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะประการต่อมาค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนก็คือในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุสุขภาพเนี่ยก็คืออาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณโดยตรงหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวคุณอย่างเช่น คนรักคู่รักลูกหลานของคุณคุณพ่อคุณแม่ของคุณแบบนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะอย่าทำงานหนักหักโหมจนเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนจนไม่มีเวลาให้กับตัวเองไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะถ้าชาวลัคนาราศีมีนท่านใดจะเดินทางในระยะนี้ก็ให้ระมัดระวังเช็ครถเช็คราให้ดีดูลมยางดูระบบเบรกด้วยนะคะเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ เรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายนะแต่มันยังหมายถึงเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมีนบางคนมีความเครียดเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวใดๆก็ตามแต่ค่ะมันส่งผลกระทบต่อจิตใจบางคนซึมเศร้าบางคนป่วยบางคนต้องรับยาบางคนรู้สึกว่าพอเราเครียดแล้วมันก็ส่งผลในเรื่องของสุขภาพอย่างเช่นไมเกรนหรือกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงตามมาด้วยเพราะฉะนั้นสมัยต้องพูดให้ครอบคลุมเลยว่าสุขภาพเป็นไปได้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ อุบัติเหตุนอกจากจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนแล้ว ก็จะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้าน อย่างเช่น การทำกับข้าว การใช้มีด การถือกรรไกรของแหลมของมีคมก็ให้เพิ่มความระมัดระวังไปด้วย แม้แต่กระทั่งการทำสวนเล็กๆน้อยๆ ชาวลัคนาราศีมีนก็อาจจะมีบาดแผลเกิดขึ้นได้นะคะ อย่าประมาทพยายามใช้สติ ใช้ความรอบคอบในขณะที่คุณใช้อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมือช่างหรือว่าอุปกรณ์ที่มีความแหลมความมีคมนั่นเองนะคะ ประการต่อมาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความไม่กล้าปฏิเสธคน ความขี้เกรงใจคน ความใจอ่อนที่ติดมากับตัวคุณนั่นเอง อย่างที่สมัยได้กล่าวไปว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นเป็นคนจิตใจดีค่ะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ เป็นคนมีเมตตาค่ะ ซึ่งตรงนี้บางคนอาจจะถือว่าเป็นจุดอ่อนก็ได้ เพราะจะทำให้บุคคลอื่นเข้ามาเอาผลประโยชน์จากคุณ เมื่อเขามาขอความช่วยเหลือหรือว่ามาขอหยิบยืมเงินคุณ คุณก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ เพราะเห็นใจเขา สงสารเขา ต้องจำคำนี้ไว้นะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เอ็นดูเขาบางครั้งอาจจะทำให้เอ็นเราขาด เพราะฉะนั้นอย่าช่วยเหลือคนอื่นจนทำให้ตัวเองเดือดร้อน ช่วยเหลือได้ไหมได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในกะเกณฑ์ที่พอเหมาะพอดีนะคะ อันนี้ก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมีนไว้ อะไรที่พอจะปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธค่ะ อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยตามกำลังหรือตามความเหมาะสมค่ะ ทำแบบนี้สบายใจทั้งเราสบายใจทั้งฝ่ายตรงข้ามด้วย ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะคะ คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ สมัยขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนค่ะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ